มาเบิงเรื่องของการส่งเสริมในการเชิญชวนมาดูแลสุขภาพและก็การทำบุญกันแน่นะครับ ทางสพมนครพนมครับได้มีการหารือคณะกรรมการโครงการเตรียมความพร้อมในการจัดงานเดินวิ่งเพื่อน้องสพมนครพนม ครั้งที่1/2566 ครับ ดรพิสุทธิ์กิติศรีวรพันธ์ครับผอสพมนครพนมครับเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการดำเนินโครงการเดินวิ่งเพื่อน้องสพมนครพนมครั้งที่ 1 ปี 2566 ครับซึ่งมีหลายหน่วยงานเข้าร่วมการประชุม ซึ่งจะจัดงานเดินวิ่งเพื่อน้องสพมนครพนมครั้งที่ 1 ปี 2566 จัดอยู่ที่ห้องประชุมเปือยงามสพมนครพนมอำเภอเมืองนครพนมครับซึ่งการจัดงานเทื่อนี้ครับจะจัดขึ้นวันอาทิตย์ที่ 24 ธันวาคมนี้ที่ลานพญาศรีสัตนคราชจังหวัดนครพนม เพื่อที่จะระดมทุนนะครับเพื่อจัดตั้งกองทุนให้ความช่วยเหลือนักเรียนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสังกัดสพมนครพนม และส่งเสริมให้นักเรียนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวมไปถึงประชาชนทั่วไปได้มาออกกำลังกายส่งเสริมสมรรถภาพร่างกายให้แข็งแรง มีสุขภาพดี หนุนเสริมให้สถานศึกษาเป็นพื้นที่ปลอดภัย ให้ความช่วยเหลือนักเรียนนะครับคณะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารายได้หลังจากหักค่าใช้จ่ายนะครับการค่าสมัครนี่จะมอบให้กองทุนดูแลซอยเหลือนักเรียนครูบุคลากรทางการศึกษาสพมนครพนม ตอนนี้ขยายเวลาการเปิดรับสมัครนะครับ มาจนถึง 20 ธันวาคมนี้นะครับระยะการแลนจะมีทั้งเบิด 2 ระยะนั่นคือ fun run 5 กิโลเมตร ทั้งชายหญิงค่าสมัคร 400 บาท และมินิมาราธอน 10 กิโลเมตร ทั้งเบิด 8 รุ่น ค่าสมัคร 500 บาท ผู้ที่สนใจสามารถที่จะไปสมัครกันได้นะครับ ผ่านเว็บไซต์ www.sesaonkp.go.th/walkrun นั่นเองครับ